ส่วยตำรวจในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมากขึ้น หรือว่ามันน้อยลงหรือมันเท่าเดิม
เท่าที่ผมมองดูจากภายนอกมันมากขึ้น เพราะอะไรโอ้สมัยนั้น สมัยผมจบใหม่ๆทองบาทละสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
เดี๋ยวนี้
สี่หมื่นกว่าสี่หมื่นกว่า
บาทละสี่หมื่น
สี่หมื่น
ใช่ไหม
ฮะ
สี่หมื่น
แล้วเวลามันทุจริตเนี่ยมันสมัยนี้มันจะน้อยกว่าสมัยนู้นได้ไง
อ๋อ
อ่ามันเยอะอ่าฮ่าฮ่า
ใช่ไหม ถูกไหม
อ่า
มันมากกว่ารุนแรงกว่าอะไรต่างๆแล้ววิธีการมากกว่า
ฮ่าฮ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ฮ่าฮ่า
นะทีนี้มันมันทำลำบากอย่างที่ผมบอกว่าถ้าจะจัดการนะหนึ่งผู้บัญชาเนี่ยจะต้องรู้ว่าหน้าที่ของตนคืออะไรนะสถานการณ์เป็นอย่างนี้ต้องปฏิรูปตำรวจอย่างเดียวผมเรียนตรงๆผมทำตั้งแต่ผมเป็นสารวัตรใหญ่อำเภอนาแกอยู่แล้ว
ครับ
ผมคุมตำรวจอยู่ถึงแม้จะไม่มากห้าร้อยกว่าคนคุณว่ามากไหม
มากมาก
มากในอำเภอสมัยนั้นนะ
มากอยู่ มากอยู่
ทุกคนมีอาวุธหมดที่จะไปปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แต่ก่อนที่ผมจะเอาชนะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้หรือชนะโจรร้ายผมปฏิรูปตำรวจที่นั่นก่อน
อืม
ใช่ไหมฝึกอบรมคนให้เขามีความรู้ความสามารถมีจิตสำนึกความรับผิดชอบมีจัดร้านค้าสวัสดิการกองทุนมูลนิธิให้เขาเนี่ยเหมือนกับปฏิรูปตรงนั้นน่ะใช่ไหม
ครับ
ที่มาถึงตรงนี้ตำรวจเป็นไงอ่ะมาจากนู่นนี่โอ้โหมันไม่ใช่แค่ห้าร้อยคนมันสองแสนสามแสนคน
ครับ
นะทุกคนก็ แหมจบม หก ก็ส่วนใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะรู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
เด็กเซเว่นเขายังจบปริญญาตรีแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกนี้มาถึงกูก็ไม่รู้หรอกเงินเดือนเท่านี้ไม่พอใช้อะไรต่างๆนะเดี๋ยวค่าเช่าบ้านอีกล่ะนะเครื่องไม้เครื่องมือโทรศัพท์มือถือก็ต้องซื้อเองอาวุธปืนก็ซื้อเอง
ครับ
ไม่ไม่พอทำงานกูต้องรีดไถกูต้องรับเงิน อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีทางแก้ได้มันต้องปฏิรูป
อืมครับ
หนึ่งต้องปฏิรูปคนต้องปฏิรูปองค์กร
อืม
นะครับด้วยการแก้ไขระเบียบกฎหมายต่างๆนะปฏิรูปคนก็ยกระดับคนนะให้มีคุณภาพดีขึ้นคือมีความรู้สูงขึ้นนะมีสวัสดิการดีขึ้นนะวัสดุองค์กรก็วัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้มีความพร้อมอะไรต่างๆอะไรติดตรงไหนแก้ไขกฎหมายก็แก้ไปอะไรต่างๆนะนะแล้วสุดท้ายจริงๆอย่างที่ผมคิดไว้ก็คือว่านะถ้าตำรวจอยู่อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ภาระมันเยอะหน้าที่มันเยอะเกินไป นะปฏิรูปเอางานที่ไม่ใช่ตำรวจนะออกไปให้คนอื่นเขาให้หมด
อ๋อ
นะยกตัวอย่างจราจรจำเป็นไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ให้ให้กทมไปได้ไหมใช่ไหมก็จราจรในต่างจังหวัดให้อบจไปได้ไหม
ฮ่า
อืม
นะตำรวจทางหลวงที่วิ่งระหว่างจังหวัดก็ยกให้อบจเข้าไป
อืม
ครับ
นะตำรวจท่องเที่ยว มาคุณไปตั้งกรมใหม่เลย
อืม
ใช่ไหม
อืม
หน่วยงานต่างๆก็ไปหมด
ครับ
ก็เหลือตำรวจเฉพาะที่ว่ารับแจ้งความที่โรงพักนะสืบสวนจับผู้ร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายเท่านั้นนะเรื่องอื่นไม่ต้องยุ่ง
ครับ
แล้วก็ ถ้าอย่างนี้มันก็ยังถูกการเมืองแทรกอยู่ดี
อืม
ใช่ไหมก็ต้องแก้ไขกฎหมายให้ตำรวจนะไปเป็น หน่วย องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญต่อจากอัยการ
อ่า อ่าอ่า
ศาล นะเป็นองค์กรอิสระใช่ไหม
อ่าอัยการ
อัยการเป็นแล้วแล้วตำรวจล่ะ
อืม อ่าอ่า
อัยการศาลก็ถึงไปได้สบาย
ครับ
แต่ถ้าตำรวจนะตัดพลุงพลังออกนะแล้วเอาตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
การเมืองยุ่งไม่ได้
อ่าอ่า
ทีนี้นะ
อ่าอ่า
ทำงานให้ประชาชนได้เต็มที่แล้วใช่ไหม